ຂໍອະນຸยาตกราบทักทายสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอดมินน้องฟ้าคือเก่า ในคลิปนี้ขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ๋ย เว้าถึงประเด็นที่เจ๊คนหนึ่งลาวออกมาเว้าเกี่ยวกับไฟฟ้าลาว ว่าเป็นหยังคนลาวคือได้ใช้ไฟฟ้าแพง ทั้งๆที่เขื่อนอยู่ประเทศลาวเกิดขึ้นคือดอกเห็ดนี่เนาะ ความหมายนะ แต่ว่าแอดมินมีคลิปลาวมาให้เบิ่งจักเล็กจักน้อยเนาะ และแอดมินเองก็มีคลิปคำตอบเนาะว่าเขื่อนไฟฟ้าอยู่ในประเทศลาวน่ะ มันแม่นของคนลาวแท้จริงบ่ เดี๋ยวแอดมินมีหลักฐานมาให้เบิ่งมื้อนี้เนาะ ก่อนอื่นอยากให้ไปเบิ่งคลิปของอาเจ๊ลาวก่อนเนาะ ลาวก็ โห หนหวยแหน่เนาะ ลาวว่าผู้ใดที่เกี่ยวข้องนะ ออกมาตอบแหน่ ลาวว่า แต่ว่าแอดเองก็บ่เกี่ยวข้องปานใดเนาะ แต่ก็สิขอเผือก อยากให้ไปเบิ่งคลิปเจ๊ลาวแหน่น้อยหนึ่งเนาะ
มื้อนี้ข้อยอยากมาเว้าเรื่องไฟฟ้าเนาะ บริษัทไฟฟ้าลาว โอ้ย เบื่อเลย จักสิเว้าอันใด คันเก็บค่าไฟขึ้นเนาะ ไฟฟ้าหั้นนะ ลมพัดหน่อยหนึ่งก็บ่มา ไฟบ่มาบ่แล้วใด คันไฟบ่มาแล้วน้ำก็บ่มาพร้อม จักสิให้ว่าจั่งใด บ่เข้าใจไฟฟ้าลาว ราคาไฟหั้นนะขึ้นเอา ขึ้นเอา ข้อยบ่เข้าใจว่าอันประเทศลาวผลิตไฟฟ้าเอง แล้วเป็นหยังจึงค่อยอันไฟฟ้าขึ้นเอาแท้เอาว่านะ ข้อยบ่เข้าใจ คันผู้ใดเข้าใจมาอธิบายให้ฟังแหน่เด้อ เพราะว่าความรู้น้อย ว่าจั่งซี้ซะ ความรู้น้อยก็เลยบ่เข้าใจ บ่เข้าใจเรื่องว่าอันผลิตไฟฟ้าเอง แล้วก็ส่งออกไปต่างประเทศไปขายอีกยังบ่แล้วเนาะ บัดประชาชนพวกคนลาวผู้อันชมใช้บริการนี่นะ ฟ้ามืดฟ้าครึ้มซื่อๆนะ บ่มีเรื่องหยังนะกะมอดนะ มันเป็นอีหยัง บ่เข้าใจ ฝากถามแหน่เด้อ ฝากถามพวกผู้ใดที่ว่าเกี่ยวข้องนะ ตอบให้ข้าน้อยแหน่ ข้าน้อยบ่เข้าใจ ตอบให้ข้าน้อยแหน่ ว่าจั่งซี้ซะ เทิงเก็บแพง เทิงยังบ่แล้ว แล้วเป็นหยังหน่อยหนึ่งก็มอด บึดหนึ่งก็มอด บึดหนึ่งก็มอด ไฟบ่มา น้ำบ่มา
โอเค โอเค พอแล้วเจ๊ พอแล้ว เนาะ ถึงว่าแอดมินจะบ่แม่นผู้เกี่ยวข้อง แต่ก็สิขออนุญาตเนาะ เอาข้อมูลมาฝากกันเล็กๆน้อยๆซะไป เพื่อผู้ที่บ่ทันได้ตาสว่างคงจะตาสว่างขึ้นเนาะ บ่จำแนกว่าคนลาวหรือว่าคนไทยก็ตาม เดี๋ยวแอดมินให้เบิ่งคลิปต่อไปว่า องค์รวมของเขื่อนไฟฟ้าลาวมันมีอยู่ไสแหน่ สัดส่วนจักเปอร์เซ็นต์เนาะ แต่สิขอเว้าให้ฟังคร่าวๆเลยว่าซะว่าเขื่อนอยู่ลาวน่ะเนาะ รัฐบาลลาวเฮาน่ะ มีทุนหรือว่ามีหุ้นส่วนน่ะ ในปริมาณที่น้อยแฮงนะ ຖ້າຄິດເປັນເປີເຊັນນີ້ກໍເປັນເປີເຊັນໜ້ອຍເນາະ. ແມ່ນຢູ່ວ່າຢູ່ ສປປ ລາວ ມີເຂື່ອນໄຟຟ້າຫຼາຍ, ແຕ່ວ່າອັນທີ່ເປັນຂອງລາວເຮົານັ້ນ ຄິດເປັນເປີເຊັນ, ຖ້າເປັນເປີເຊັນກໍເປັນຕົວເລກທີ່ວ່າໜ້ອຍແຮງເນາະ. ໂດຍລວມແລ້ວເປັນຂອງຕ່າງຊາດ, ເວົ້າແນວນີ້ຊະໄປ. ສະນັ້ນແລ້ວເນາະ ຄ່າໄຟຟ້າມັນກໍເລີຍບໍ່ແປກທີ່ວ່າມັນຈະແພງຂຶ້ນ. ແລ້ວກໍເຈ້ລາວກໍຖາມນີ້ກໍບໍ່ຜິດເດ້, ລາວກໍບໍ່ຜິດ, ແຕ່ຢູ່ປະເທດລາວເປັນຫຍັງຄືບໍ່ມີສິດໃຊ້ຄ່າໄຟທີ່ຖືກ? ເປັນຫຍັງຄ່າໄຟຕ້ອງແພງຂຶ້ນທຸກເດືອນ ແລະກໍແພງຂຶ້ນທຸກປີ ຈົນຮອດປີ 2029 ພຸ້ນ. ເດືອນໜ້ານີ້ກໍແພງກວ່າເດືອນນີ້ອີກ. ອັນນີ້ມັນເປັນຕາມກົດລະບຽບທີ່ເຂົາວາງອອກມາແລ້ວເນາະ. ສະນັ້ນແລ້ວເຮົາຈະໄປຫາຄຳຕອບນຳກັນໃນຄລິບຕໍ່ໄປນີ້. ແຕ່ກໍຊິຂໍເວົ້າອີກໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ, ຖ້າບໍ່ເຂົ້າໃຈໃນເລື່ອງນີ້ຊະ, ສຳລັບຜູ້ທີ່ບໍ່ຢາກຟັງຍາວນະ, ໃຫ້ຄິດເບິ່ງງ່າຍໆວ່າ ຢູ່ປະເທດລາວນະ ບໍ່ສະເພາະແຕ່ເຂື່ອນໄຟຟ້າເນາະ ທີ່ວ່າເປັນທຶນຂອງຕ່າງຊາດນະ, ເລື່ອງບໍ່ທອງບໍ່ຄຳກໍຄືກັນເນາະ. ໃຫ້ຄິດເບິ່ງງ່າຍໆວ່າຢູ່ປະເທດລາວນະ ໂດຍສະເພາະຢູ່ບໍ່ຄຳເຊໂປນ ຢູ່ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ເມືອງເຊໂປນເນາະ, ເປັນບໍ່ເໝືອງແຮ່ທີ່ວ່າໃຫຍ່ ຂຸດຄົ້ນຕັ້ງແຕ່ປີ 2023 ມາຮອດປີ ຂຸດຄົ້ນຕັ້ງແຕ່ປີ 2003 ມາຮອດປີ 2023 ນີ້ກໍ 20 ປີ, ຕອນນີ້ກໍ 2025 ແລ້ວ ກໍເປັນ 22 ປີທີ່ເຂົາຂຸດຄົ້ນມາ. ແຕ່ລະປີເຂົາຂຸດຄົ້ນທອງຄຳອອກໄປບໍ່ແມ່ນນ້ອຍໆ ເປັນລ້ານໆອອນ. ແຕ່ວ່າເປັນຫຍັງຄົນລາວຄືໄດ້ຊື້ທອງຄຳໃນລາຄາແພງ? ເອົ້າ ຄັນຊຸມເຈົ້າບໍ່ເຂົ້າໃຈກໍໄດ້ ເອົາ ໃຫ້ເຈົ້າຄິດເບິ່ງໂຕນີ້ກໍແລ້ວກັນ. <laughs> ເປັນຫຍັງຄົນລາວຄືບໍ່ໄດ້ຊື້ໃນທອງຄຳໃນລາຄາທີ່ຖືກລົງ? ເອົ້າ ຄັນວ່າຈັ່ງຊັ້ນເນາະ ໃຫ້ເຂົ້າໃຈງ່າຍໆປະມານນີ້ ກໍຍ້ອນວ່າມັນບໍ່ແມ່ນບໍລິສັດຂອງຄົນລາວເຂົ້າມາຂຸດຄົ້ນ. ອັນນີ້ຄືກັນ ບໍ່ແມ່ນຂອງຄົນລາວ 100% ທີ່ວ່າມາລົງທຶນໃນເຂື່ອນໄຟຟ້າຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ຢາກເວົ້າຈັ່ງຊັ້ນ ດີນະ ຊຸມເຈົ້າຢ່າເຄມເອົາແມ່ນ້ຳຂອງກໍແລ້ວກັນ. ຈັກໜ້ອຍເພິ່ນວ່ານ້ຳຂອງກໍເປັນຂອງຄົນລາວ ເພິ່ນວ່າ. ຢ່ານະ ແອດມິນບໍ່ຢາກເວົ້ານຳເລື່ອງນີ້. ໄປເບິ່ງຄລິບນີ້ຕໍ່ເລີຍທຸກຄົນ.
จะพาผู้ชมไปดูโรงไฟฟ้าในลาวกันนะครับว่าทั้งประเทศลาวนั้นมีโรงไฟฟ้าที่เป็นของลาวเองเท่าไหร่กันแน่ หรือมีของไทยของจีนมากสักเพียงใด เท่าที่แอดรวบรวมข้อมูลมานะครับ เอาเป็นโรงไฟฟ้าใหญ่ๆ เด่นๆ ก็แล้วกัน โรงไฟฟ้าใหญ่ที่สุดในลาวก็คือโรงไฟฟ้าหงสา ที่ใช้พลังงานจากถ่านหิน มีกำลังผลิตไฟฟ้า 1,878 เมกะวัตต์ โรงไฟฟ้าหงสานะครับ ไทยเป็นเจ้าของ 60% โดยราชบุรีพาวเวอร์และบริษัทบ้านปู ส่วนการไฟฟ้าลาวถือหุ้น 40% ส่วนโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่อันดับที่ 2 ในประเทศลาวนะครับ ก็คือโรงไฟฟ้าพลังน้ำไชยบุรี กำลังการผลิตไฟฟ้า 1,285 เมกะวัตต์ ไทยถือหุ้น 80% โดยผู้ถือหุ้นหลักก็คือ ช.การช่าง ที่เป็นทั้งผู้สร้างเขื่อนแห่งนี้เองกับมือ และเป็นเจ้าของด้วย ถือหุ้นอยู่ราว 50% ส่วนการไฟฟ้าลาวถือหุ้นอยู่ 10% แล้วก็ยังมีเขื่อนที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเขื่อนหลวงพระบาง ซึ่งมีกำลังการผลิตไฟฟ้ากว่า 1,800 เมกะวัตต์ แต่ยังสร้างไม่เสร็จ ซึ่งเจ้าของโรงผลิตไฟฟ้าแห่งนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ เป็นของคนไทย 52% ร่วมหุ้นด้วยกับเวียดนามและลาว 10% ซึ่งถ้าหากถ้านับรวมๆแล้วนะครับ โดยแยกตามสัญชาติเจ้าของเขื่อน เรียงตามกระแสการผลิตไฟฟ้าแล้ว โรงไฟฟ้าในลาวรวมทุกแห่ง ทั้งใหญ่น้อย ไทยเป็นเจ้าของกำลังการผลิตไฟฟ้าที่ประเทศลาวทั้งหมดประมาณครึ่งหนึ่ง 50% เป็นของไทยครับ ส่วนการไฟฟ้าลาวจะเป็นเจ้าของอยู่ที่ประมาณ 30% และก็เป็นโรงไฟฟ้าจีนอยู่ที่ราวๆ 10% นอกจากนี้ก็ยังมีโรงไฟฟ้าเกาหลี เวียดนาม มาเลเซีย มาลงทุน แต่เป็นโรงไฟฟ้าขนาดเล็ก ไม่ได้มีนัยสำคัญ แล้วมันตลกร้ายตรงไหนทราบไหมครับ เลข 555 ล้านดอลลาร์ มันคือจำนวนเดียวกันกับที่ลาวติดหนี้ค่าไฟฟ้าไทย 555 ล้านดอลลาร์ เท่ากันกับที่จีนฟ้องลาวเด๊ะเลย ตัวเลขเดียวกัน ดังนั้นคำว่าลาวผลิตไฟฟ้าขายให้ไทย แต่ไทยกลับรวย อาจจะไม่ตรงกับความเป็นจริงสักเท่าไหร่ครับ เพราะที่จริงก็คือ มันคือโรงไฟฟ้าที่มาจากการลงทุนของไทยเอง ไปลงทุนที่นู่น ลงทุนโดยเอกชนไทย ขายไฟฟ้าให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย และอีกประเด็นหนึ่งนะครับ ไฟฟ้าที่ส่งมาจากประเทศลาว ไม่ใช่กำลังไฟฟ้าหลักของประเทศไทยนะครับ ไฟฟ้าลาวคิดเป็น 15% ของการใช้ไฟฟ้าในประเทศไทยเท่านั้นเอง ไทยซื้อไฟลาวเพื่อใช้เป็นพลังงานสำรองของประเทศ รักษาเสถียรภาพ ป้องกันไฟฟ้าดับ เผื่อกรณีฉุกเฉิน ภัยพิบัติ ฝนตกแดดออก ปัญหาในประเทศต่างๆ
ໂອ້ ໄດ້ຟັງຂໍ້ມູນນີ້ແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ຜູ້ໃດຊິເຊື່ອຫຼືບໍ່ເຊື່ອກະຊ່າງເນາະ ແຕ່ວ່າແອດນີ້ຕາສະຫວ່າງຂຶ້ນມາເລີຍເນາະ ເພິ່ນບອກວ່າການທີ່ໄທຊື້ໄຟຟ້າຈາກລາວ ບໍ່ແມ່ນວ່າໄປໃຊ້ໄຟຟ້າທີ່ນຳເຂົ້າຈາກລາວໄປທັງໝົດ. ໄຟຟ້າທີ່ນຳເຂົ້າມາຈາກລາວຫັ້ນມີພຽງແຕ່ 15% ຂອງການຊົມໃຊ້ໄຟຟ້າທົ່ວປະເທດໄທເທົ່ານັ້ນ ແລະອີກຢ່າງໜຶ່ງ ໄຟຟ້າທີ່ນຳເຂົ້າມາຈາກລາວ ເອົາມາໃຊ້ເປັນໄຟສຳຮອງເທົ່ານັ້ນ. ອາໂກຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ <laughs> ເອົາມາໃຊ້ເປັນໄຟສຳຮອງ ໃນກໍລະນີຝົນຕົກຟ້າຮ້ອງວ່າຊັ້ນ ໄຟຟ້າຕິດຂັດຊື່ໆວ່າຊັ້ນ. ແຕ່ວ່າສຳລັບປະເທດລາວເນາະ ໄຟຟ້າທີ່ວ່າ 15% ທີ່ວ່າປະເທດໄທນຳເຂົ້າມານະ ໂອ້ຍ ມັນເປັນຫຼາຍເປີເຊັນຂອງຄົນລາວເລີຍເດ້ເນາະ ທີ່ວ່າຂາຍຫັ້ນນະ ຊະສ່ວນໃຫຍ່ ມັນເປັນສ່ວນໃຫຍ່ຂອງຄົນລາວ ແຕ່ເປັນສ່ວນໜ້ອຍຂອງຄົນໄທ ປະມານນີ້ ວ່າຈັ່ງຊີ້ຊະ ໃຫ້ເຂົ້າໃຈງ່າຍໆ. ຫຼັງຈາກທີ່ເບິ່ງຄລິບນີ້ແລ້ວເນາະ ຫວັງວ່າຄືຊິເຂົ້າໃຈຖ່ອງແທ້ ແລະກໍຫຼາຍຂຶ້ນເນາະ ສັດສ່ວນການລົງທຶນເນາະ ບາງເຂື່ອນລາວມີແຄ່ 10% ແລ້ວກໍໄທຊະສ່ວນໃຫຍ່ ໂອ້ໂຫ 60-40 ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອເຄ ຫວັງວ່າທຸກຄົນຄົງຊິເຂົ້າໃຈແລ້ວເນາະ ແລ້ວກະເຈ້ລາວກໍຄືຊິເຂົ້າໃຈ ຂໍໃຫ້ທຳໃຈລະເຈ້ເອີຍ. ແອດມິນເອງກະທຳໃຈມາດົນແລ້ວຄືກັນເນາະ ກ່ຽວກັບເລື່ອງນີ້ ກໍບໍ່ຢາກຍອມຮັບຄືກັນເນາະ. ຈິງໆແລ້ວກໍຢາກໃຫ້ ປະເທດລາວເຮົາລ່ຳລວຍຈາກການຂາຍໄຟຟ້າເນາະ ແຕ່ເຊື່ອວ່າໃນອະນາຄົດເນາະ ອາດຈະລວຍໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຂາຍໄປຂາຍໄປດຽວກໍລວຍເອງ ເຊື່ອວ່າຈັ່ງຊັ້ນຊະ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ມາຮອດນີ້ແອດມິນກໍຊິໄດ້ຂໍລາລົງຮ້ານຢ່າງເປັນທາງການ. ຝາກສຳບາຍດີເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນ ແລ້ວກໍຂອບມົກຂອບໃຈ ຂອບບຸນຂອບຄຸນທີ່ເຂົ້າມາໃຫ້ກຽດຕິດຕາມຮັບຊົມ ໃຫ້ກຳລັງແຮງໃຈ ໃຫ້ແອດມິນເຮັດຄລິບນຳສະເໜີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຜູ້ໃດມີຂໍ້ມູນຂ່າວສານແນວໃດ ສາມາດມາຄອມເມັນໃຫ້ກັນໄດ້ເນາະ. ແອດມິນເອງກໍບໍ່ຊ່າງເວົ້າອອກມາເບິດສູ່ອັນສູ່ແນວ ເອົາມານຳສະເໜີໃຫ້ກັນຟັງພຽງຄ່າວໆ ພໍຫອມປາກຫອມຄໍພຽງເທົ່ານັ້ນເນາະ. ມາຮອດນີ້ກໍສະບາຍດີ.